ให้ฟัง
ฮะ ฮะ
สิเว้าพื้นคนให้ฟังแต่ว่าลงก่อน
ฮะ
<laughs> ข่าวใหญ่เลยเดะ
อิหยัง อิหยัง
<laughs> ว่าหมู่เราสิถูกเลข
เอาติ
เอาบ่
เออ
ฮะ
อ้าวมันคือบ่รับมันตายบ่ โทรหาไม่รับ โทรกลับไม่มี
อืม
บักงัว
เอา สิบเก้าจุดสี่เจ็ด
ใช่
เออ อยู่ในนี่ล่ะ
โอโลโน่ต้องมาเอาฉัน
โอ้บ่ต้องห่วงโอโลโน
รอบรอบนี้เอาบ้าน
พอการหนึ่งร้อย
รอบ
ขอบคุณ
รอบนี้เอาบ้านเลขที่ใหม่ได้บ่
ได้แล้วเนาะ นี่ดิ
เจ็ดสามสองนะ
เจ็ดสามสองสองสองหนึ่งเจ็ดสามสองสองสองหนึ่ง
มันคือสิหลายตัว
มันเฝ้าไปเรื่อยๆ
เจ็ดสามสองสองสองหนึ่งเจ็ดสามสองสองสองหนึ่ง
มันก็สิออกสองหนึ่ง ออกสองหนึ่ง เจ็ดสามสองสองสองหนึ่ง อิหยังอีกบ้านเลขที่หยังสิหลายแท้
ไม่รู้ฮะ ฮะ
เมื่อวานเจอแกไลฟ์สดอยู่พี่เข็ม โอ้ย พี่น้องเพิ่นคืออั่นเงียบแท้หมู่เราคือบอกบ้านเลขที่แล้วหนู เจ็ดสามสองสองสองหนึ่ง ซื้อแม่มันเลขลาวละหมื่น เขาก็หนีหมดแหล้วบาดนี้เนาะ บอกบ้านเลขที่แล้วแหม
มันยังมีทับอยู่หลายสองตัว
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ ทุกคนได้ยิน ทุกคนได้เห็น ทุกคนก็ต้องมีความคิดเกี่ยวกับบ้านเลขที่ใหม่ มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ ทุกคนก็คงได้อยู่ในไลฟ์สดของช่องพ่อกรรชัยนะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกคนก็จับจ้องในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่ทุกคนรอคอยแน่นอน แต่ล่าจะบอกซะก่อนนะครับว่า คลิปคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์ ทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิ๋งไม่ใช่เจ้าแม่ใบ้หวยนะครับ มันเกิดจากความเชื่อ มันเกิดจากความศรัทธาของตัวของเราเองพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งทั่วบ้านทั่วเมือง เขาก็มีเขาเรียกว่า มีความคิดมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเตรียม จับจ้องในคำพูดทั้งจะหลุดปากหรือ ไม่หลุดปากจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือความต้องการของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วเขาก็ได้สิ่งนั้นมา มาโดยตลอดทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความเชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามใครเชื่อเขาก็มีโชคมีลาภใครไม่เชื่อเขาก็ได้ตามในสิ่งที่เขาไม่เชื่อเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิ๋งคือความมหัศจรรย์ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วบ้านทั่วเมืองครับทุกคนก็ยังจับใจความได้ บางคนก็ไม่ได้ดูไลฟ์ แต่ล่าก็เลยทำคลิปพูดคุยข่าวคลิปนี้เพื่อมากระจาย กระจายโชคกระจายหมานให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยแฟนคลับ เอฟ ซี ของหญิงได้ฟังกันอีกครั้ง บ้านเลขที่ใหม่ เป็นอะไรที่ทุกคนจับจ้อง แล้วก็มีมากกว่านั้นสายล่าวิเคราะห์วิควร เก็บเอาไปฝันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวสายล่าจะมาเล่าเขาเรียกว่ามัดรวมในคลิปนี้เลย บ้านเลขที่ใหม่ เจ็ดสามสอง สองสองหนึ่ง เจ็ดสามสอง สองสองหนึ่ง น้องพูดย้ำนะครับน้องพูดย้ำอยู่ในไลฟ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอะไรที่เหมือนวันนั้น ทุกคนก็ยังคงจำได้อยู่ที่อุดรธานี ห้างตั้งงี่สุน ที่น้องบอกกับพ่อกรรชัย พ่อกรรชัยก็บอกว่าโอ้ยหลายตัวเหลือเกิน ทำไงถึงจะ ทำไงถึงจะซื้อถูกอะไรประมาณนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในไลฟ์ของคืนวันนั้น พ่อกรรชัยก็จะพูดเหมือนคำเดียวเลยกับวันนั้นอยู่ที่ตั้งยี่สุนนี่แหละครับสายล่าเลยสะกิดใจเกี่ยวกับตัวเลขตัวนี้ อยู่ที่ตั้งยี่สุนสามแปดเก้าหกศูนย์แล้วก็พูดอีกหลายตัว จนสายล่ามาสะกิดใจตัวแรกมันเป็นอะไรที่สวยแล้วก็มาตรงมาตรงกับสายล่า แล้วมาคราวนี้ สายล่าก็มาตรงอะไรกับกับตัวที่น้องพูดมาอีก เจ็ดสามสอง สองสองหนึ่ง สายล่ามาวิเคราะห์วิควรถ้าเป็นคอหวยเขาก็จะจับจ้องสายล่าก็จับจ้องเอาสามเอาเจ็ดกับสามมาใส่กันเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดมาตรงอะไรกับสองตัวท้ายสองสองหนึ่งนี่แหละครับ สายล่าเลยมั่นใจ ว่าตัวเนี้ย มีพลังงานวิเศษแน่นอน เพราะว่าที่สายล่า ได้มา มันเป็นสองหนึ่ง แล้วสายล่าก็มานั่งวิเคราะห์วิควรถึงเอามาคูณกัน เจ็ดสามก็เป็นยี่สิบเอ็ดมันก็มาตรงอะไรอีกแล้วก็สามสอง สามสองก็เป็นหก ถ้าเรามาจับจับใส่ทีละตัวทีละตัว เอาเจ็ด เอาสามเอาหกมาใส่มันก็สวย แล้วก็ สามเลขสองมีสามตัว สามสอง สามสองมันก็หกเนี่ยแหละครับมันเป็นอะไรที่ ใกล้เขาเรียกว่ามันพาดพาดกันมาหมดเลยอยู่ในมวลมวลตัวเลขบ้านเลขที่ใหม่มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ แล้วสายล่าติดอกติดใจ กับตัวนี้แหละครับเจ็ดสามสายล่าเอามาวิเคราะห์ของสายล่าเองนะครับ มานั่งวิเคราะห์นั่งวิควรจนฝันสายล่าฝันนะครับอันนี้ใครจะตาม สายล่าเขาไม่บอกเอ่อไม่ว่านะครับ ใครจะตามก็ตามอันนี้สายล่าฝันจริงๆเอาไปนั่งวิเคราะห์วิควรเก็บไปฝันจนได้ในฝันน้องบอกว่า อย่าลืมหกห้านี่ครับ พูดแล้วก็ขนลุก อย่าลืมหกห้า ในฝันนะครับ อันนี้สายล่าไม่ได้กุนะไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาพูดนะครับเก็บสายล่านี่เก็บตัวเลขบ้านเลขที่มุ่นอุ้ยปุ้ย ของเทปวันเนี้ยที่จะไลฟ์สดวันเนี้ย สายล่าเพิ่งคืนเอ่อเพิ่งฝันเมื่อคืนน่ะ สายล่ามาวิเคราะห์เอามาเอามาวิเคราะห์เจ็ดสาม เจ็ดสามสองสองสองหนึ่งเอามาวิเคราะห์จนฝันแล้วในฝันน้องก็เป็นคนมาบอกเอง อย่าลืมหกห้า ห้าหกเป็นเลขพี่น้องน้องบอกอย่างเงี้ย สายล่านี่ นอนจนตื่นอ่ะฝันช่วงเช้าด้วยนะ ไม่ใช่ฝันไม่ใช่ฝันกลางดึกฝันช่วงประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าใกล้จะแจ้งแล้ว นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าเลยเลยเอามาพูดคุยข่าวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพื่อนแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของอิงคลิปเมื่อวานนี้สายล่าบอกว่าเดี๋ยวคลิปต่อคลิปหน้าจะมาวิเคราะห์ให้นี่แหละครับสายล่ามาวิเคราะห์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคำพูด ที่จากไลฟ์นั้น มีทับอีกนะครับน้องก็พูดมาแล้วนะทับทับคืออะไรน้องบอกว่า ทับคือสารวัตร นี่นะครับสารวัตร เราเข้าใจไหมครับว่าคำว่าสารวัตร มันตีความหมายได้ ทั้งวัดวาอารามแล้วก็สารวัตรสารวัตรก็คือตำรวจ เดี๋ยวจะขยายความไปอีกเดี๋ยวสายล่าจะวิเคราะห์ขยายความอีกสายล่ายังไม่ทันวิเคราะห์เกี่ยวกับคำพูดของน้องว่าสารวัตร คำว่าทับน้องบอกว่ามีมีทับด้วยแม่หน่อยก็บอกว่าถ้ามีบ้านเลขที่มันต้องมีทับน้องบอกว่าทับคือสารวัตรเป็นอะไรที่เราต้องไปจับจ้องกันเดี๋ยวคลิปหน้าสายล่าจะมาพูดเกี่ยวกับคำว่าทับสารวัตรของน้องแปลความหมายว่ายังไงทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ สายล่าบอกเลยว่ามั่นใจงวดนี้ตัวเลขเจ็ดสามสอง สองสองหนึ่งก็สวยงามสายล่าวิเคราะห์วิควรแล้วมันเป็นอะไรที่ลงตัวกับเลขท้ายสองตัวสองสองหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันคือศรัทธาของเรานะครับขอให้ทุกคนที่ชมคลิปสายล่าคลิปนี้ตอนเช้าขอให้ทุกคนปังปังปังอย่าลืมเลขพี่น้องครับที่น้องบอกว่าหกห้าห้าหกเป็นเลขพี่น้องอย่าลืมนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดถ้าเรามีใจรักอุ๋งอิ๋ง อย่าลืมนะครับสิบสามกรกฎาคมนี้เราก็มีนัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกก็ยังว่าได้ วันนั้นไปเป่าเค้กเป่าเทียนให้กับลูกสาวเป็นสาวสะพรั่งเต็มตัวแล้วไปเป่าเค้กในวันคล้ายวันเกิดปีที่สิบเก้าให้กับราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นใครไปไม่ได้อยาก ส่งมาลัยอยากมอบกำลังใจให้น้องก็ตามหมายเลขบัญชีที่สายล่าขึ้นให้นะครับชื่อบัญชีนางสาวรัตนาพรหอมหวนธนาคารกสิกรไทย
อ้อน่ะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
คำแพง เดี๋ยวมันสิผิดไข้ออกดิ
บางเทื่อ สิ่งที่เราแนมบ่เห็นน่ะ ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
ยอมรับซะว่ามึงกับกู
คำแพง
กูเชื่อกันคนละแนวแล้ว
และวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้เราก็มีนัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วทุกโรงภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์คายอ้อเข้าฉายเป็นวันแรกสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้เรามีใจไปส่งกำลังใจให้บอสโจอุ๋งอิ๋งกันแบบท่วมท้นนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือเขาเรียกว่านั่นคือหัวใจของเรา ร่วมสนับสนุนบอสโจอุ๋งอิ๋งกันให้เต็มที่เลยสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ต้องไปชมนะครับภาพยนตร์คายอ้อใครไม่ไปชมก็จะมาคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคือความมหัศจรรย์สิ่งที่มองไม่เห็นแต่มีจริงเป็นแบบไหนเป็นอะไรที่เราต้องไปชมคายอ้อแล้วใครที่อยากได้เสื้อนะครับก็ทักเข้าไปในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเป็นเนื้อผ้าคอสตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่แล้วปังใส่แล้วรวยบอสบอกอย่างนั้นแต่ที่สำคัญที่รู้ๆใส่แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะว่าเป็นเนื้อผ้าชั้นดีผ้าคอสตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนพี่น้องชาว สปปลาวหรือฝั่งซ้ายของเราก็ยินดีด้วยไม่ต้องข้ามไม่ต้องเสียเวลาข้ามมาทางฝั่งไทยเพราะอยู่ที่นั่นก็มีอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์คายอ้อสิบเจ็ดกรกฎาคมได้ชมพร้อมกับทางฝั่งไทยแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปร่วมด้วยช่วยกันแล้วหลังจากวันที่เราไปชมแล้วเราก็มาพูดคุยกันว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่มองไม่เห็นแต่มีจริงเป็นแบบไหนคายอ้อครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาวิเคราะห์เจาะลึกกับคำพูดของอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับบ้านเลขที่ใหม่ของมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่จะมีการไลฟ์สดคืนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยจับเขาเรียกว่าจับจองปูเสื่ออยู่หน้าโทรศัพท์ของตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ เวลาไลฟ์ก็สองทุ่มเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ต้องมีอะไรที่สนุกสุดยอดแน่นอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ของสายล่าก็เอาไปประกอบในการเสี่ยงโชคแล้วครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความเชื่อครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ